เทสโก้โลตัสถูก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 สุดสุดถูกสุดสุด
พบสินค้าราคามหาชน ตัดและตรึงราคาสินค้ายอดนิยมนานกว่า สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสินค้าโปรโมชั่นจัดเต็ม นำมาให้คุณได้เลือกอย่างจุใจ ที่ เทสโก้ โลตัส พิเศษวันนี้ รับส่วนลด สอง ต่อ วันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อที่ หนึ่ง รับส่วนลดทันทีไม่ต้องรอ ลดทันที สองร้อย บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ สองพัน บาทขึ้นไป ลดทันที หนึ่งร้อยสิบ บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ลดทันที ห้าสิบ บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ หกร้อย บาท ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ต่อที่ สอง รับคูปองไทยเบเสร็จเพิ่ม สี่สิบ บาท เมื่อซื้อครบ หกร้อย บาทขึ้นไป อย่าลืม โปรดีๆ ราคาโดนๆ ที่เทสโก้โลตัสเท่านั้น
ถูกสุดๆต้องที่เทสโก้โลตัสเท่านั้น